คุณผู้ชมคะสำหรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ขณะนี้ในหลายๆประเทศยังต้องพยายามเร่งรับมือและสถานการณ์อาจจะยังไม่มีแนวโน้มว่าจะดีขึ้นเท่าไหร่นะคะอีกด้านหนึ่งมีรายงานว่าทางองค์การอนามัยโลกก็เตรียมถ่ายทำสารคดีเกี่ยวกับประเทศไทยและนิวซีแลนด์ในฐานะที่ควบคุมสถานการณ์ได้ดีในระดับหนึ่งค่ะ โดยการเปิดเผยข้อมูลมาจากเพจ Facebook ส่วนตัวที่ใช้ชื่อว่าแจ็คกี้บอลซึ่งเป็นของนายแพทย์บัลลังก์อุปพงศ์ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์สาธารณสุขกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ได้โพสต์ข้อความว่าองค์การอนามัยโลก เลือกประเทศไทยและนิวซีแลนด์ในการถ่ายทำสารคดีเพื่อสะท้อนความสำเร็จในการจัดการควบคุมและป้องกันการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทางรองโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของไทยระบุว่ามีหลายหน่วยงานนะคะที่ได้รับการติดต่อเพื่อให้ข้อมูลในการถ่ายทำสารคดีซึ่งแสดงถึงการทำงานร่วมกันในไทยเพื่อรับมือโควิด สิบเก้า ค่ะ
ก็ก็จริงๆแล้วมันก็เป็นส่วนหนึ่งของความร่วมมือที่ทาง ดับเบิลยู เอช โอ องค์การอนามัยโลกนะครับมีกับทางประเทศไทยโดยผ่านทางกระทรวงสาธารณสุขเป็นเป็นหลักนะครับก็มีทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์และก็กรมควบคุมโรคนะครับ
ครับ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ก็เป็นมันก็ว่าเป็นการไปสัมภาษณ์คนไปเก็บข้อมูล เพื่อจะได้ทราบว่าประสบการณ์ของประเทศที่สามารถจะควบคุมโควิดได้ในระดับที่ค่อนข้างจะดีเนี่ยมันมันเป็นยังไง
อืมอืม
มีข้อท้าทายอย่างไรมีข้อบกพร่องยังไงควรจะปรับปรุงยังไงจริงๆแล้วมันอาจจะเร็วเกินไปที่จะพูดถึงเรื่องว่าจะเอา
ครับ
best practice มามาเรียนรู้นะครับเพราะว่ามันยังไม่ยังไม่สถานการณ์ยังไม่นั่นนะแต่ว่าเขาก็เก็บข้อมูลไปเรื่อยซึ่งเป็นเรื่องปกติเพราะว่าทาง
ครับ ครับ อืม
ดับเบิลยู เอช โอ เขาก็มีโครงการอย่างนี้นะฮะมากับประเทศต่างๆเป็นประจำอยู่แล้วเขาก็เรียกว่าเป็นการ
อืม
วิจัยนะเป็นเป็นเป็นรีวิวนะฮะเป็น joint external review นะฮะว่าประเทศต่างๆเนี่ยมีปฏิกิริยา
ครับ
response หรือมาตรการยังไงบ้างนะครับมันก็มีประมาณเก้า เก้ากลุ่มที่เขาได้วิจัยแล้วก็หาข้อมูลนะครับก็ทางกระทรวงสาธารณสุขเป็นตัวตัวหลักแต่ว่าก็ได้มีการประสานกันหน่วยงานต่างๆ stakeholder นะฮะ แล้วก็องค์กรระหว่างประเทศหน่วยงานต่างของไทยที่ที่เกี่ยวข้องเพราะว่ามันก็เกี่ยวข้องกับกับทุกหน่วยงานหลายหน่วยงานในในสังคมไทย
อืม ครับ
นอกจากไทยก็มีรายงานว่า ดับเบิลยู เอช โอ เตรียมถอดบทเรียนจากนิวซีแลนด์ซึ่งเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ได้รับการยอมรับนะคะว่าควบคุมสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้ดี และ กว่า แปดสิบ วันแล้วนะคะที่นิวซีแลนด์ไม่มีรายงานคนติดเชื้อเพิ่ม เอกอัครราชทูตนิวซีแลนด์ประจำประเทศไทยระบุในการให้สัมภาษณ์กับ Thai PBS ค่ะว่าการคุมสถานการณ์มาจากการตัดสินใจรีบประกาศควบคุมตั้งแต่ช่วงแรกและระบุว่านิวซีแลนด์เองก็เรียนรู้จากไทยไม่น้อยค่ะ
We had some advantages in that we did act quickly. Um, we had a, a very clear whole of government coordination response structure, which allowed us to coordinate across various different agencies and implement measures very quickly. But we're a very small country. We're an island country at the bottom of the South Pacific, which gives us some natural protections and some natural barriers.
Yeah, yeah.
Um, but we, we, we've been watching, obviously, Thailand's response very closely as well, and it's been a very strong public health response. And we do see some parallels between what Thailand has done and what we've done. For example, um, a very strong public health-led response. So um, public health and science advice mm. seems to have driven a lot of the decisions in Thailand in a similar way as they've driven a lot of the decisions that we took with our response. Um, secondly, public education and communication has been very, very important. So, you know, you've seen very strong, you know, community buy-in to the response, people washing their hands consistently, temperatures being taken everywhere, face masks being worn broadly. In New Zealand as well, the government put a very high priority on ensuring that people understood what actions they could take to protect their communities and protect each other, and ultimately protect the country. But the other thing that was really important in both the Thai and New Zealand responses so far, I think, has been contact tracing. I mean, contact tracing is very important, we found, um, in isolating cases and managing cases, and then ultimately stopping community transition, transmission from occurring. And I watched with amazement the, um, the village health volunteers in the provinces of Thailand and, and the cities of Thailand, and the amazing job they've done in making sure that you know, people coming into provinces and villages are, are, are looked after and cared for, and, but also tracked and traced.
สารคดีนี้มีรายงานว่ากำลังอยู่ระหว่างการถ่ายทำนะคะ แต่ว่ายังไม่ชัดเจนว่าจะเผยแพร่เมื่อไหร่ค่ะ แต่อย่างน้อยไทยและนิวซีแลนด์ก็ได้รับการยอมรับว่าทำงานได้ผล แต่โดยรวมก็คงจะประมาทไม่ได้นะคะ เพราะว่าสถานการณ์ยังไม่นิ่ง และทั่วโลกก็ยังมีความเสี่ยงเรื่องโควิด สิบเก้า ค่ะ